โอ้ยวะมึงใส่ทำไมตรงนี้ล่ะ
เมื่อกี้ถ่ายกูไว้
ใส่ไม่ได้เลย เฮ้ยเอามือถอย มึงอะ เออ ไปไม่เสี่ยววะเอาเละ
<laughs> หลุด
เละใส่
เฮ้ยมือถอย
มึงถอยรอกูก่อนดิ
เอาดิใส่เข้ามา
เฮ้ยใส่เมื่อกี้
เอา
เฮ้ย
ไอ้หวา เฮียหลุด
เฮียหลุดเฮีย โอ้ย
กูไม่มีแรงแล้ว
อาจารย์ไอ้วานจะเป็นลม
อาจารย์พอแล้ว โหอาจารย์ไม่ไหวแล้วเฮ้ยหวาร้องก่อนดิ
เอ้ยแซวด้วยเด็กน้อย
เอ้ยมึงโดน
ไอ้วายเฮ้ายายแดงมึงร้องแล้วไม่ใช่ไง ให้มึงตกมาคอหัก
ไม่
เฮีย
ตาย
ชื่อแดงเหรอ
ขา
แดงไหนก็ไม่รู้กูล้อมไปงั้นน่ะ
เฮียขาสั่นเลยอ่าน
เห็นไหมโทษแต่กูมึงสั่นยิ่งกว่ากูอีก
เฮ้ยไอ้แจ็คจับไอ้นี่กูหน่อย
อย่า มึงต้องไอ้นี่เข้ามาดิ
ฮะ
เปล่า
ปีนเลยมันไม่หลุดหรอก
ถ้าเกิดหลุด
เมื่อกี้แซวกูไว้
เออแซวกูไว้เอาฉีกทิ้งทำลายข้าวของโอ้โห
แซวมากเลย
ว้าวเยี่ยทำไมเยี่ย
ไอ้วาเยี่ยวแตก
เฮ้ยกูไม่มีแรงแล้ว
ยิ่งกว่ากูอีก
กูไม่มีแรงแล้ว
โอ้ยจานยังสูงยี่เบกเนี่ย
เป็นไงขึ้นแค่นี้บอกสูงอะ
อะไรอะไรวะแค่นี้อ่อนแอว่ากูโอ้โห
เป็นไงอ่านดูมองเงี้ยต่ำเห็นปะแค่นี้เองต่ำพอขึ้นมาเองสูง
เอ้ยเอ้ย เอา อ่านไป
เมียใส่ให้ผัวครับเมียใส่ให้ผัวครับ
เท้าใส่เข้าไป
เฮ้ยตีนกู เฮ้ยถอยดิ
มึงจะพึ่งดิ
เมีย
เออมึงแย่งล่างก่อน โอ้ย
โอ้ยขาว เฮ้ยมันจะได้วะมันไม่เคยกันทั้งคู่เลยนะเว้ย
จานพอแล้วมั้ง
มันไม่เคยปีกันทั้งคู่เลยนะ
อาจารย์ไม่เคยปีนกันทั้งคู่เลยอะ
ดูตูดไอวาซูมไปที่ตูดไอวา
สูงสมีอะต้องตูดอะ
เหยียบตีนกูไปแล้ว
ตูดออก
กูรู้สึกว่าไอ้นี่จะหล่น เหมือนกู
จริงๆด้วย
ไอ้วาขา
มันแย่รูเดียวกันไม่ใช่ไง
เฮ้ยไอ้วาขาสั่นเลย
เอามา
แล้วดูขาวาขาสั่นเลย
เออ
ไอ้วาขาสั่น
หลุดด้วยยี่ไหม โอ้ย
จะรอดไหมวะ
ลูกคุณหนูปีนเสายังต้องเข้าใจ
เอา
ไอ้ผาหมดแรง
กูหมดแรงแล้ว
อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์ครับ อาจารย์ หมดแรงอ่ะ
เอ้าไม่ไปต่อแล้ววะ
เดี๋ยวไอ้เหี้ย
มันจิ๊บจิ๊บเนี่ยแล้วมึงไปแย่เดียวกันมันก็ทะลุถึงหากันเลย
ได้มันหมดแรงแล้วอ่ะ
สูงก็มึง
เฮ้ยไหวก็ลงมา
ไม่ไหวไม่ได้คะแนนนะเว้ยมึงให้ได้คะแนนก่อนปีไปถึงนั่นแล้วปีขึ้นไปดิเร็วๆปากดีจังเลยมึงอ่ะขึ้นไป ขึ้นไป เอาหารู้ไม่เจอหารู้ไม่เจอ
เฮ้ย
เฮ้ยยืนใจยืนไหวเลย
อันลงมาลงมาเถอะวะ
ไม่ไหวลงมาเอาให้คะแนนนึงไอ้คะแนนนึงใส่เสื้อขาวโดนหักเลยมาได้ศูนย์เนี่ย
ไอ้ต้นไปเนี่ยก็ตบเลย
เฮ้ยต่อกันเลยกูมากกูลงไม่ได้
มึงลงมาแล้วมึงตบกูให้ได้แจ็ค
จะลง
กูกลัวมึงก็โดดลงมา ไม่มีแรงตบอ่ะ
เอามึงก็ไปดิ
เฮ้ยขึ้นไปอีกดิ
กอดไปแล้ว
เอออีกสักสองสามข้ออาจารย์ก็ให้คะแนนแล้ว
กูกอดไปแล้วไม่สนแล้ว
เดี๋ยวใครไม่ขึ้นนะกูไม้แย่ตูด
มึงไม่ถึง
ไอ้วุฒิตบไอ้เหี้ย
เพื่อไม้แย่ตูด
จางครับนี่แกล้งผม
เฮ้ยกูลงไม่ได้
ขึ้นมา
มึงก็ดู
ขึ้นเร็วๆ
ไอ้เนี่ย
ไอ้แจ็ค
มันจะเสียบรูไม่ได้แล้วจะหลุดแล้วล่ะ
ไอ้วา มาขึ้นเร็วๆ
เฮ้ยไอ้
อาจารย์ให้มันได้คะแนนก่อน
เร็วๆวะ อย่าขึ้นมาถึง
เฮ้ยมึงขอตีนผีมันดิ เฮ้ยใส่ตีนผีมันดิมันจะหลุดแล้ว
ไอ้แจ๊กก็ได้แต่ไอ้คนข้างบนมันไม่ได้เลยอะ
ผมจะแย่แล้วนะอาจารย์
ไอ้วายดิพงศธร
อาจารย์ดูหน้าทั้งคู่ที่หน้าแดงก่ำเลย
เออแค่นั้นลงมา
ดูดิ หน้าแดงเป็ดเลย
เฮ้ยแจ็ค
น่ะดูเหล็กมันจะหลุดแล้วมึงรูดผ้ามันไอ้รูดไอ้ยางให้ดีน่ะ
เฮ้ยทำให้ ไอ้เหี้ยดูไอ้ตีนี่ข้าง
อย่าไปดิ
เราก็ปล่อยขาไปดิ
เออแล้วดูมันเกาะดินะ
ต่างคนต่างช่วยกัน มาจับไว้ลง
ไอ้แจ็คลงมาเลยอาจารย์ให้1 คะแนน
มึงปีนขึ้นไปสูงใครจะไปตอกให้มึงวะน่ะ
เฮ้ย
ลงมา
ลงมาก่อน เออลงมาอาจารย์ให้1 คะแนน
อาจารย์ดูทั้งคู่เลยอาจารย์ไม่ได้เรื่องเลย
น่าเกลียด
อาจารย์ ดูคนหนูอาจารย์ดูคนหนู
โคตรน่าเกลียดจริงจัง ดูมันทำหน้ากันหมดกันหมด
น่าสมเพชอะไรอ่ะ
แต่ต้องไม้แย่ตูดอย่างเงี้ยอาจารย์
เฮ้ยต้องกลัว
ลงมาก่อน
อาจารย์ให้1 คะแนนเฮ้ย
เอา
จับใส่มันดิ
เฮ้ยอย่าพึ่งดิ
แย่ว่ะ
เก่งดิ
ต้องไปช่วยเหลือ เฮ้ยอาจารย์ให้1 คะแนน
โอ้
เดี๋ยวเขาหักค่าชุดมึงก็หมดแล้วนะคะแนนนึงอ่ะ
เห็นรู้ไม่ได้วะ
เหยียบกว่านี้เดี๋ยวขามก็ฉีกหรอก
ชิบหายมึงนี่ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย
รูมันอยู่ตรงไหนวะเอ๊มาจับหน่อยดิ
ผู้ชายว่าอ่อนแอจริงเลย โอ้ยบ้ามือปิดรูอ่ะ
มันเป็น
กูอายไง เฮ้ย
เอา
เฮ้ยใส่รูนี้ก่อน
ไอ้หมาสั่น จะตายแล้วอาจารย์
จะตายห่า
เมื่อกี้โอ้โหอ่อนๆจิ๊บจิ๊บ
โอ้ย
เหงื่อเต็มหัวกูแล้ว
มึงคู่กันได้พอดีมากอ่ะ
อันนี้ซ้อมใช่ป่ะ
อาจารย์ผมไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวค่อยขึ้นใหม่
ขึ้นไม่ได้ทั้งคู่อ่ะไอ้เนี่ย
ซ้อมไปก่อนวันนี้
กันหลัง5 โมงต่อไปนี้ก็มาซ้อมกับอาจารย์
โอ้ยหัวมงคือ เออโดดเลย
เฮ้ยเอาออกเลยนะ
เออ